ส่องความน่ารักน้องชิณะ ถ่ายแบบครั้งแรกแจกความสดใสให้แฟนๆ เผลอแป๊บเดียวน้องชิณะ ซีปุณ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่สุดแซ่บใหม่สุคนธวา และดีเจต้นที่ครบ1 เดือนแล้ว หลังจากลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา ท่ามกลางเสียงซ้อมแสดงความยินดีกับพ่อแม่ป้ายแดงอย่างล้นหลาม ล่าสุดใกล้วันคริสต์มาสแล้ว คุณแม่ใหม่ก็ได้อวดภาพน่ารักน่ารักของน้องชิณะที่ถ่ายแบบครั้งแรก หลังลืมตาดูโลกได้เพียง 5 วันเท่านั้น โดยมาในธีมวันคริสต์มาสพอดิบพอดีพร้อมระบุว่า ถ่ายแบบครั้งแรกของผม ตอนที่ผมคลอดได้แค่ 5 วันครับ ถ่ายตอนที่อยู่โรงพยาบาลเลย ผมน่าชังไหมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยในช่วงนี้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ #ชิณะ